สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ของครูแมวเหมียวทักทายยามมื้อเช้าของวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นมื้อหนึ่งที่รอคอยกัน <laughs> นะคะ จะเป็นมื้อที่นักเรียนสอบปลายปีนะคะ เป็นมื้อสุดท้ายนะคะก็โอ้ยค่ะ รอคอยตรงไหนบ่รอคอยก็คือแบบเด็กน้อยนักเรียนก็สิได้พักพักผ่อนคุณครูก็สิได้เฮ็ดคะแนนบ่มี <laughs> ผู้ใดมาโรงเรียนแบบนี้นะคะก็คุณครูก็ไปเฮ็ดคะแนนคือเก่านั่นล่ะนะคะก็ถือว่าเป็น อ่าวัฏจักรของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนพ่อพ่อแม่ก็เออพ่อแม่เพิ่นก็อยากให้ลูกได้พักผ่อนนะคะพักประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ที่สอง สาม สี่ไปก็ก็คิดฮอดคุณครูคิดฮอดโรงเรียนแล้วล่ะเมื่อยนำลูกนะคะเมื่อยแต่งพาข้าวเมื่อยเมื่อยให้ลูกเล่นเกมว่าซั่นได้ อันนี้ก็คือเรื่องราวที่เจอกันทุกมื้อทุกมื้อนะคะคุณครูก็ อ่ามาเว้ามาพูดมาคุยมื้อนี้บรรยากาศดีชุ่มฉ่ำนะคะฝนตกแน่มื้อนี้มีแดดออกแต่เช้าก็มองเห็นเป็นหมอกจางๆแล้วควันเห็นบ่มองด้านหลังผ่านกล้องของคุณครูก็จะเห็นว่าหมอกจางๆแล้วควันขึ้นมาเพราะว่าแดดมาปุ๊บเนาะไอน้ำมันก็ระเหยก็เลยเป็นหมอกว่าซั่นเนาะเป็นไอน้ำนะคะระเหยมามองเป็นคือหมอกนี่ล่ะนะคะเบิ่งหมอลำก็ม่วนๆนะคะไปเบิ่งทางใดก็ม่วนคือว่าคันเฮาไปเบิ่งคนที่เฮาฮักเฮาแพงเออครูหมู่ว่าน ไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งเห็นอ่าน้อง ฮักแพงเพิ่น เพิ่นตัดมาเนาะบางทีก็ไปเบิ่งอยู่อยู่ในอันหยังก็ในช่วงของเพิ่นเฮ็ดเป็นคลิปต่างๆมาก็ไปเบิ่งอยู่ดอกแต่ว่ามื้อวานไปเบิ่งเพิ่นเพิ่นตัดมาเป็นคลิปเดียวเฉพาะช่วงที่น้องไอ้ลำ ลำเรื่องป๊าดเนาะค่ะเพิ่งมาสังเกตแบบฟังตั้งใจฟังฟังหลายรอบแล้วค่ะก็มีความรู้สึกว่าพัฒนาการของน้องนี่ พัฒนาขึ้นหลายนะจากมาปีแรกคือเว้าง่ายคือน้องเพิ่งครบหนึ่งปีเนาะค่ะได้ปีได้ปีหนึ่งถือว่าพัฒนาการมาหลายแต่สมัยกี้เสียงอ่าแมบแมบมันขออภัยนะเสียงแมบแมบออกจมูกคู่มือนี่ กลายเป็นเสียงเสน่ห์ที่ที่ออกจมูกนี่หายไปเกือบเบิดแต่ว่ายังคงความเป็น ความมีอันแหบแหบแมบแมบจักน้อยหนึ่งหลงอยู่คุณครูว่ามันก็เป็นอ่าคล้ายๆว่าหันหลังให้แล้วก็ฟังเสียงเพลงนี่ก็เดาได้เลยว่าเป็นผู้ใด นะคะก็คือกลายเป็นเอกลักษณ์สมัยตะกี้ต้องยอมรับว่ามันมันออกจมูกของเพิ่นจริงๆแต่ทุกมื้อนี้คือกลายเป็นเสียงเสน่ห์นะคะบ่ฮู้ว่าผู้ใดจะคิดเห็นคือคุณครูบ่กลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพราะว่าบางคนฮ้องเพลงคนนี้โอ้ยบ่เห็นม่วนคือคนนั้นบ่เห็นม่วนคือคนนี้แต่คุณครูเชื่อว่ามันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนเพลงเองเช้าสองแลงสองของน้องเอกชนม์วรินทร์ไปฟังเบิ่งต้นฉบับเพิ่นเพิ่นก็ม่วนของเพิ่นอีกแบบนึงแต่ว่ามาฟังเบิ่งของน้องเอกร้องมันก็จะเป็นสไตล์ของเสียงหวานๆนะคะเสียงหวานๆในเสียงรูปแบบของเพิ่นเป็นเพลงมักของครูเด้อ <laughs> เช้าสองแลงสอง ครูจะเอิ้นเพลงว่าหอมเอาหอมเอานะคะม่วนๆนะคะทุกครั้งที่ หลังจากเบิ่งไลฟ์สดที่ทางครูปอเพิ่นแน่หรือทางช่องต่างๆเพิ่นไลฟ์มาก็จะตื่นมาพอดีพอดีเวลาประมาณตีห้าเนาะตีสี่กว่าๆเกือบตีตีบ้านตีห้าตีห้าครึ่งเนี่ยเพลงนี้จะออกมาพอดีแล้วก็เป็นฉากที่ผู้บ่าวน้อยเจ็ดคนยืนเฮียงกันลาบซาบอยู่ <laughs> นั่นก็ เซเว่นบอยนะคะเซเว่นบอยนะคะเพราะว่าเป็นเด็กน้อยเด็กเด็กหนุ่มนะคะที่เพิ่น มายืนเฮี้ยงกันเออเป็นเป็นเป็นฉากที่ม่วนในครูแมวเหมียวนี่มากเลยนะคะเพราะได้แย่งผู้บ่าวผู้แพ้วหยอกกันกับอ่าทางพ่อพ่อแม่อยู่อันทางไลฟ์สดนะคะอ่าครูปอเพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งหลายมื้อแล้วนะคะก็ถือว่าเป็น อ่าหยังก็ความม่วนซื่นโฮเซลในตอนเช้าๆก่อนไปนึ่งข้าว <laughs> บางคนก็นึ่งข้าวหวดใหม่หม้อก็มีบ่จักนะคะ นี่แหละก็คือว่าให้ฟังว่าเป็นมันเป็นอ่าความรู้สึกดีๆที่เฮาได้เบิ่งหมอลำแล้วก็ได้เจอกันทางออนไลน์เห็นสื่อพ่อๆแม่บางคนมาจากอังกฤษอเมริกาจากอู้ต่างประเทศนะเยอรมอกเยอรมันนะคะมามามาเล่นช่วงเวลานี้ใกล้ๆหกทุ่มว่าซั่นเฮาบัดกำลังสิหกโมงเช้าจังซี้เนาะเออมันก็เป็นสิ่งดีๆที่ได้ทักทายรู้จักหลายๆคนนะคะทักทายกันทางออนไลน์ทักทายทางออนไลน์หลายๆคนก็มีโอกาสได้เจอกันได้อย่างเช่นแม่จ๋านี่แม่จ๋านี่ก็เป็น เอฟ ซี น้องมานะนำกันที่เธอที่แรกสุดท้ายก็คือคุยกันไปคุยมาคู่มือนี่ก็ได้พ้อกันนะได้กับแม่จ๋า <laughs> มันมาหาคุณครูอยู่ <coughs> อยู่ทางสกลนครนะคะก็หลายคนคือแม่แสงสวนฝรั่ง นี่คือกันก็เห็นกันทางออนไลน์นะคะก็ได้เห็นตัวจริงกันแล้วนะคะอยู่สกลนคร <coughs> แม่ตุกแม่ อู้นะคะแม้กระทั่งแม่แม่เอ <coughs> จากประเทศเยอรมันมาหาครูบางสองสามอาทิตย์ก่อนนี่อันนี้ก็เจอกันจากออนไลน์มาเจอกันตัวจริงหรือแม่แม่ท่องฮ่องกงคือกัน โอ้นะคะนี่คือความ <coughs> ภูมิใจหรือแม้กระทั่งการที่บ่เฮาบ่ได้เจอแต่เฮาก็พูดคุยทักทายกันซุมื้อซุมื้อนะคะจากแดนไกล <coughs> ขออภัยค่ะแม่อันนาจังซี่แม่น้อยจังซี่นะคะจากนอร์เวย์ นะจากต่างจากต่างประเทศของเพิ่นเนาะอุ้ยหลายๆค่ะอันนี้ยกตัวอย่างมาว่าจากโลกออนไลน์ที่ได้เฮาไม่พ้อกันหรือแม้กระทั่งเฮาติดตามศิลปินที่เฮาชื่นชมชื่นชอบเนี่ยก็กลายเป็นว่า มีโอกาสได้เจอกันนะคะขอบคุณคลิปดีๆจากพ่อแสงจากแม่จ๋านะที่เพิ่นไปเบิ่งหมอลำดูๆส่งมาให้คุณครูมาโดยตลอดนะคะภาพหลายๆภาพคลิปหลายๆคลิปที่อยู่ถ่ายคลิปของคุณครูส่วนใหญ่ก็เป็นฝีมือของพ่อแสงระวีการกับของแม่จ๋านะคะแม่จ๋าจากเมืองอุบลนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ นะคะต้องชื่นชมน้องฮักแพงว่าเพิ่นมีพัฒนาการนะคะมีความมืนมวลนะคะเห็นได้หลายคนนะคะเติบโตมา เราฝากทุกคนนะคะให้กำลังใจตามความมักความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะทักทายไปเพียงแค่นี้ก่อนสวัสดีค่ะ
คิดฮอดอยู่เด้ คิดฮอดแห้งหลายอยู่เด้อ หลายปีที่บ่ได้เจอเงียบหายบ่ส่งข่าวมา หมู่เรียนแต่น้อยเรียนแต่ประถมพุนลา เลาะย่างตามคันแท่นา ไล่หยอกเล่นกันม่วนหลาย ห่อเข้ามาพร้อมปิ้งไก่ให้หมู่กินน้ำ แจ้วใบสมลมยังจำ และน้ำหลักลีหลักหาย ไต้ห่มบักทันพากันเก็บกินจำได้ มาเก็บโดดยางเล่นไป อย่าได้ล่อสื่อพ่อแม่ บัดใหญ่มาแล้วเพื่อนเอ๋ยพากันไปไส ไปอยู่ภาคเหนือหรือใต้ มองใดให้ส่งข่าวแน่ อยากดีมีจน แบบใดหายไปมิแท้ กลับบ้านอย่าลืมมาเว มายามมาถามมาไทย ส่งข่าวถึงเพื่อนเฮายังคือทอดอยู่เด้อ นานปีที่บ่ได้เจอเพื่อนนี้ยังอยู่ในใจ ไม่เคยลืมเลือนยังคงเป็นเพื่อนตลอดไป มิตรภาพผูกพันกันไว้ถ้าว่างเมื่อไร คอยมาเจอกัน บัดใหญ่มาแล้วเพื่อนเอ๋ยพากันไปไส ไปอยู่ภาคเหนือหรือใต้ มองใดให้ส่งข่าวแน่ อยากดีมีจน แบบใดหายไปมิแท้ กลับบ้านอย่าลืมมาเว มายามมาถามมาไทย ส่งข่าวถึงเพื่อนเฮายังคือทอดอยู่เด้อ นานปีที่บ่ได้เจอเพื่อนนี้ยังอยู่ในใจ ไม่เคยลืมเลือนยังคงเป็นเพื่อนตลอดไป มิตรภาพผูกพันกันไว้ถ้าว่างเมื่อไร คอยมาเจอกัน